ผมอยู่บ้านคนเดียวมาโดยตลอด แต่ทุกคืนเวลาตีสองโทรทัศน์ในห้องรับแขกมักเปิดขึ้นเองได้ และเล่นเสียงผู้หญิงแบบซ้ำๆ ส่วนเสียงนั้นก็พูดขึ้นมาว่า ช่วยฉันด้วย หนาวเหลือเกิน ทั้งที่ในบ้านไม่มีใคร อยู่ด้วยเลยครับ เจ้าของในเรื่องนี้ชื่อว่าคุณกิตครับ คุณกิตอยู่บ้านชั้นเดียว อยู่ชานเมือง จังหวัดโคราช เป็นบ้านของพ่อแม่ที่ได้รับการสืบทอดต่อมาครับ หลังจากที่พ่อเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ ส่วนแม่ก็ย้ายไปอยู่กับญาติ ดังนั้นคุณกิตก็เลยต้องอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้มาเพียงลำพังครับ ตลอดเวลาเกือบ3 ปี คุณกิตไม่เคยคิดเลยว่าบ้านหลังนี้จะมีอะไรแปลกๆ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ที่อากาศมันหนาวกว่าตามปกติครับ อยู่ดีๆ ห้องรับแขก โทรทัศน์ มันเปิดเองได้ครับ หลายๆคนก็อาจจะกำลังสงสัยว่าอ้าวเดี๋ยวห้องรับแขกและคุณกิตจะรู้ได้ยังไง เพราะตามปกติแล้วคนเราต้องนอนในห้องของตัวเองครับ ซึ่งมันอยู่คนละห้อง แน่นอนครับว่าคุณกิตนอนที่ห้องรับแขกครับในคืนนั้น เนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยนั่งไถมือถือไปเรื่อยๆ แล้วก็หลับโดยที่ไม่ได้รู้ตัว พอตื่นมาอีกทีเป็นช่วงเวลาสักตีสอง สิ่งที่คุณกิตได้ยินนั้นคือเสียงซ่าซ่าครับ เหมือนคลื่นทีวีที่ไม่มีสัญญาณนั่นแหละครับ แต่คุณกิตเริ่มสงสัยแล้วนะ เพราะก่อนนอนเล่นมือถือนะครับ ไม่ได้เล่นทีวีเลย แล้วทำไมทีวีมันถึงเปิดเองได้ แถมดันเป็นช่องที่มีเพียงแค่คลื่นสัญญาณเท่านั้น ประเด็นของมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ ตามปกติแล้วหากเป็นช่องที่เป็นคลื่นก็จะมีแค่เสียงคลื่นครับซ่าๆอะไรว่าไปครับ แต่ในรอบนี้หน้าจอเนี่ยเป็นคลื่นครับ แต่กลับมีเสียงผู้หญิงพูดซ้ำๆว่า ช่วยฉันด้วย หนาวเหลือเกิน คุณกิตได้ยินอยู่แบบนั้นซ้ำๆนะครับ ก็เลยรีบปิดทีวีครับและถอดปลั๊กออก หลังจากที่คุณกิตไปนอนไม่เกินสัก 1-2 ชั่วโมง ทีวีมันเปิดขึ้นเองอีกแล้วครับ แล้วในตอนนี้คุณกิตเริ่มสงสัยแล้วนะครับว่า เอ๊ะ หรือว่าทีวีนั้นมันจะมีอะไรบางอย่างกันแน่ ดังนั้นก็เลยติดกล้องวงจรปิดเลยครับ ที่ห้องรับแขกเพื่อที่จะต้องการเช็คว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้น แล้วในคืนนั้นที่ได้ติดกล้องวงจรปิดนะครับ มันเห็นได้อย่างชัดเจนว่าไม่มีใครที่อยู่ในห้องรับแขกเลย แต่อยู่ดีๆครับ ทีวีมันเปิดขึ้นมาเองได้ และมีเงาของผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ที่หน้าทีวี โดยที่ไม่เห็นใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นครับ ยืนอยู่นิ่งๆ อยู่ที่หน้าทีวี และก็พูดต่อด้วยคำว่า ช่วยด้วย หนาวเหลือเกิน พูดซ้ำๆเหมือนที่คุณกิตได้ยินในคืนแรกที่ได้ยินเลยครับ เป๊ะเลย แต่ว่าคุณกิตจำได้ เพราะในตอนแรกที่ได้ยินในวันนั้นเนี่ย คุณกิตไม่เห็นเงาหรืออะไรทั้งสิ้น ดังนั้นอาจเป็นไปได้ว่ามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นก็ได้ แต่มองด้วยกล้องกลับมองเห็นแทนครับ แต่เห็นเพียงแค่เงานะ แต่มันไม่จบแค่นั้นนะสิครับ เพราะว่าในตอนที่คุณกิตได้ยิน ผู้หญิงคนนั้นมักจะพูดว่าช่วยฉันด้วย หนาวเหลือเกิน แต่หลังจากที่เปิดคลิปดูที่เป็นของกล้องวงจรปิดนะครับ มีเสียงเพิ่มเติมมาด้วยครับว่า พวกเขาผลักฉันลงน้ำฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันแค่อยากหนีออกมาฉันยังไม่อยากตายช่วยด้วยฉันหนาวเหลือเกินเรียกว่าเป็นคำก่อนหน้านั้นครับที่มันได้ขาดหายไป คุณกิตก็เริ่มสงสัยนะครับก็เลยไปถามกับเพื่อนข้างบ้านครับส่วนเหตุผลก่อนนะว่าทำไมจะต้องไปถามเพราะเนื่องจากว่าคนข้างบ้านเนี่ยอยู่กันมาตั้งนานแล้วไม่แน่อาจจะรู้เรื่องอะไรบางอย่างก็ได้ครับและก็ใช่แล้วครับคนแก่ที่ได้อาศัยอยู่ในข้างบ้านได้บอกมาว่าที่ตรงหน้าบ้านของเธอเนี่ยแต่ก่อนมันเป็นบ่อน้ำถนนมันไม่ได้เป็นแบบนี้เมื่อประมาณ20 ปีก่อนมีข่าวว่าผู้หญิงถูกพบเป็นศพในบ่อน้ำสภาพเหมือนถูกกดลงไปในน้ำครับแต่ตำรวจสรุปว่าเป็นการฆ่าตัวตายเพราะไม่มีหลักฐานไม่มีพยานว่าใครเป็นคนทำหลังจากที่ปิดคดีนี้ไปแล้วเจ้าของที่ดินก็ต้องการที่จะให้เรื่องนี้มันจบลงดังนั้นก็เลยถมที่ดินและสร้างบ้านขึ้นมาครับส่วนผู้หญิงคนนั้นชื่อว่าลัดดาวัลย์อายุ 25 ปีเป็นพนักงานโรงงานครับเธอเคยเขียนจดหมายว่าอยากหนีออกจากความรุนแรงแต่ไม่มีใครช่วยเหลือเธอเลยหลังจากที่คุณกิตได้รู้เรื่องทุกอย่างนะครับดังนั้นตอนนี้เขารู้แล้วและสามารถยืนยันได้ว่าผู้หญิงคนที่อยู่เนี่ยเป็นใครกันแน่แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณกิตจะรับได้นะครับที่ในบ้านของตัวเองมีวิญญาณอยู่ด้วย และในระหว่างที่คุณกิตนั้นกำลังเก็บข้าวของของตัวเองอยู่หลังจากที่เก็บเสร็จแล้วก็เข้าไปนอนครับตามปกติไม่มีปัญหาอะไรเลยครับและไม่ได้ยินเสียงอะไรด้วย แล้วเอาละครับเวลาเดิมช่วงเวลาตี 2ครับ อยู่ดีๆทีวีมันเปิดขึ้นอีกแล้วแต่ในรอบนี้มันต่างกันออกไปครับเพราะผู้หญิงคนนั้นไม่ได้พูดว่าให้ช่วยด้วยแล้วนะครับแต่กลับพูดว่า อย่าให้ฉันอยู่คนเดียวที่นี่เลย ฉันอยากมีเพื่อนอยู่ด้วยคุณกิตได้ยินแบบนั้นสรุปว่าเดินออกจากบ้านมาเลยนะครับคือวิ่งออกมาเลยอ่ะส่วนของก็ยังอยู่ที่เดิมยังไม่ได้ไปเก็บครับและจ้างแม่บ้านให้มาเก็บในภายหลังครับหลังจากที่คุณกิตได้ออกมาแล้วบ้านหลังนั้นมันก็ว่างเปล่าและไม่มีใครเช่าอีกเลยครับเพราะคุณกิตเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าหากยังมีคนอยู่ในบ้านหลังนั้น เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าจะต้องเจอกับวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นอย่างแน่นอนครับ และนี่ก็เลยเป็นคำถามครับว่า หากคุณได้เจอวิญญาณที่ถูกฆ่าตายด้วยนะครับเธออาจจะต้องการความช่วยเหลืออยู่ก็ได้แต่หลังจากที่คุณได้ยินเสียงนั้นนี่คือคำถามว่าจะช่วยเหลือดีไหมครับหรือว่าจะหนีออกมาแบบที่คุณกิตทำดี หากคุณชอบคลิปแนวนี้ อย่าฟังก่อนนอน